ผักบุ้งที่สวนจ้า เพิ่งเก็บมานะคะ จะเอามากินนะคะ จะเอามาผัดค่ะ แล้วก็กินกับส้มตำนะคะ ผักบุ้งสวยๆอวบๆค่ะ อวบมากเลยนะคะ น้องแก้มด้วยจ้า นี่ค่ะ น้องแก้มถือผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งสวยๆนะคะ นี่
เดี๋ยวจะหักลองไปชิมอันหนึ่งสิ
<laughs>
ลองชิมอันหนึ่งสิแม่ล้างยัง ล้างผักบุ้งแล้วใช่ไหม
กินได้เพราะว่าผักสวย ผักปลอดสารค่ะ
แม่ ล้างยัง
ยัง
อ่ะลงกลับไปแล้ว
ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่ล้างจากในสวนแต่ไม่ได้มาล้างในก๊อก
อ๋อแม่ไม่บอกว่าล้างสวนยัง
ได้จ้า น้องแก้มกินผักจ้า